happy birthday to you happy birthday to you. ไว่าที่กันลรงสิสมัยต้องประสบอุตสา็จและมีความสุขตลอดไปขอให้แข็งใหญ่ยาวรับลงยูทูบนะพี่ต้องยืนยิ่ไหมนั่งเออมันจะยังไง การหมว่าที่ลองผู้ในการไม่รู้ที่ไรไหนนะุขภาพแข็งแรงมีอายุมั่นขวัญยืนมีเมียคนเดียวตลอดไปเอาเลยขอบอมากามากอใจหมดรอหมอไปซ้สิซเ เฮ้ยร้องไห้อใช่เสียบเลยเสียบเสียบเสียบเบเเสียบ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 เสีเส้นทเงีหม่เส้ยทางเีเสืยเนียเยเสียเสียเยบเเนียี่ย